สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเฟซบุ๊กและชาว Socialcam ทุกท่าน วันนี้ก็มากินส้มตำร้านจำส้มตำจำรุงเนาะอ่าอยู่ห่างจากตัวเมืองระยอง สี่สิบ กิโลเมตร ถ้าอยู่ห่างจากบ้านเพก็น่าจะประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลได้ไหม
ได้จ้ะ
ยี่สิบกว่ากิโลมากับเพื่อนสาวสมัยเรียนเหมือนเดิม ค่ะดูเพื่อนก่อนค่ะ
ตำไทยปะ
คุณพรวันพบที่เพื่อนนิดนึง
ตำปลาร้าตำตำ
อะไรพบที่พ่อค้าก่อนสิอ่ะอย่างนี้เขาเรียกพ่อค้าแซ่บได้ไหมต้องถามหน่อย
นะ
อย่างนี้เรียกพ่อค้าแซ่บได้ไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เหรอ
แซ่บอยู่
อ่ะโอเค
เอาน้ำอะไรครับ
แป๊บซี่ คนเล็กบรรยากาศในร้านหรือเปล่า
นี่ฝากไหมคุณ ไม่เป็นไรก็ถ่ายบรรยากาศ
คนเดียวเหรอครับ
สองจ้ะ
ร้านนี้เป็นร้านนี้เป็นสไตล์เอ่อเป็นร้านส้มตำสไตล์โฮมโฮมสเตย์เนาะ คือข้างๆเนี่ยมีสวนมังคุดสวนทุเรียน เดี๋ยวเราพาไปชมหน้าตาแม่ค้าแล้วก็อาหารกันรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปพาชมเองอ่ะ นี่ขอบคุณตากล้องคุณมาคุณมากเลยค่ะอ่ะนิดนึงนะคะอ่ะเจ๊โตนะคะ
ไป
อ่ะนี่ค่ะหน้าตาแม่ค้านะคะ ถ้าใครมาจำรุงนี่
อ่ะ
ต้องมาเจอนี่ถ้าถ้าไม่เจอสองคนนี้แปลว่าไม่ใช่นะ
ใช่
อ่ะดูนะคะ นี่ส้มตำ
ตำทุเรียนด้วยนะ
เดี๋ยว
ที่นี่เปิดมากี่เปิดมากี่ปีแล้วคุณแม่
เดี๋ยวลูก ยี่สิบเจ็ดแล้วลูก
ยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวถือทุเรียนหน่อย
อ่ะอันนี้ทำไม
ตำทุเรียนลูก
ส้มตำทุเรียนเป็นยังไงฮะ
ตำทุเรียนจะอร่อยลูกดี
อันนี้คือทุเรียนดิบใช่ไหมคะ
ทุเรียนดิบตะแกนะลูกนะแกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ อันนี้เขาบอกเป็นภาษาระยองแท้เลยใช่ไหมคะ
ยังไม่หยองเลยลูกเนี่ย
อืมก็คือถ้าใครมาไม่ถูกคือมาทางวัดจำรุงเนาะ
มาถึงหมัดจำลุงแล้วก็เดี๋ยวเข้าซอยลูกแล้วก็
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเนาะโอเคเดี๋ยวรอรอช่วงอาหารกัน
หา ไม่ไกลอ่ะ จ้าลูกขอบใจนะลูกนะ
ค่ะ อือหือดูสิน่าทานวันนี้สั่งไปหลายอย่างนี่คือบรรยากาศร้าน
มันจะใจสักคำ
นี่มาแล้วนี่พ่อค้าแซ่บเห็นไหมมากินร้านนี้ต้องเจอพ่อค้าคนนี้เป็นลูกชายป้าเขาเหรอ
เป็นหลานนะครับ
เป็นหลานเหรอเป็นลูกชายคนไหนเป็นลูกชายคนไหน
Socialcam ยังเอายัง
เป็นลูกชายคนแรก
บอกบอกบอกผู้ชมหน่อยว่า มีแฟนยังคะ
มีแล้วครับ
มีแฟนแล้วอันนี้คืออะไรบอกก่อน
ข้าวมันครับ
ข้าวมันโอเครับประกันความอร่อยใช่ไหมที่นี่โอเคถ้ามาแล้วเจอไหมไม่เจอช่วงอันนี้ช่วงปิดเทอมเหรอ
อร่อยครับ เป็นบางครั้งครับ
โอเค
เราสั่งจานเดียวเขาเขาเห็นทอมมันมั่งเขาเลยเอาให้อีกจาน
อันนี้ หมูกระเทียม ขอ present ตัวนี้ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวข้าวกล้องนะคะ
ข้าวเหนียวดำ
เดี๋ยวมาดูอาหารอย่างอื่นต่อกัน นี่ค่ะอันนี้ตำมะอึก
มัตนีชอบเลี้ยงหมา
ปู อันนี้ตำทุเรียนนะคะอาหาร
ทุเรียนน่ากินอ่ะ
ข้าวโพดหอยดองค่ะ แล้วก็ตำมะม่วงปูปลาร้า
แล้วเขาว่าไงมาก
ยำปูมะ
อืม
อาหารครบแล้วนะคะ
อืม
ขอบอกว่า
เออ
แซ่บมากอ่ะชิมให้คำหนึ่งดู
อืม
อืม อร่อยงั้นขอตัวกินก่อนค่ะ